โดย สบายดี สบายดีและสวัสดีเนาะ พ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเนาะ หรือว่าสิเป็นฝั่งไทยฝั่งลาว หรือว่าต่างประเทศเนาะ ก็มาพบมาพ้อกับช่องสาววาสนา Channel อีกแล้วมื้อนี้เนาะ มื้อนี้สาววาสนาก็ได้ลงมาทำบุญอยู่วัดมา มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่เพิ่นแล้วงานเนาะ แล้วบุญเดือนสามออกใหม่ 3 ค่ำ แล้วก็ได้ตักบาตรตอนเช้าเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ได้เอาข้าว ได้เอาต้นกล้วยต้นอ้อย ข้าว มีข้าวต้มขนม แล้วก็ลงเอามาไว้ที่บ่องให้เพิ่นสูตร ให้พระเพิ่นสูตรขวัญข้าว แล้วก็จะเอาเมือไว้เล้าคืนคือเก่าเนาะ เพราะว่าให้เพิ่นทำพิธีเป็นสิริมงคลให้แก่ชาวบ้านเนาะ ก็สาววาสก็สิได้มาถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ค่ะ คอยติดตามเนาะว่าประเพณีบ้านใดก็คือบ้านสาววาสนาอยู่บ่เนาะ จั่งใดก็มีแบบตอนเช้ามาก็มีสูตรขวัญข้าวแบบนี้อีกเทื่อหนึ่ง คือบ้านสาววาสอยู่บ่เนาะ ก็คอยติดตามรับชมกันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี้ก็เพิ่นก็ม่วนสนุกสนานกันเลยเนาะ เพราะว่ามีหมอลำเรื่องพ่อแม่พี่น้อง หมอลำเรื่องก็เล่นอยู่เบิดคืนเมื่อคืนนี่เนาะ แสดงว่าเพิ่นนี่ม่วนได้นี่เนาะ โอเค สาวไปนำสาววาสเด้อ ไปเบิ่งบรรยากาศงามๆ ไปเบิ่งเด้อ สาววาสนาสิพาเลาะเบิ่งเนาะ แล้วก็พาเมือตักบาตรทำบุญนำกัน มาเด้อ มาทำบุญกับสาววาสนาเด้อ พ่อแม่พี่น้องเด้อ ไปเบิ่งกันเลยเนาะ สาววาสนาก็ได้ลงมาฮอดวัดแล้วเนาะ ก็ได้เอาข้าว แล้วก็มีสิ้นมีผ้าเนาะ ก็มีต้นกล้วยต้นอ้อย ต้นค้ำต้นคูนนั่นแหละเนาะ เอามาปะไว้ในบ่องอันวางข้าวที่ว่ามามุงเมื่อวานนี่เนาะ เอาไว้บ่องนี้รวมเบิดในหมู่บ้านก็มารวมไว้แบบนี้เบิดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่สาววาสนาก็เลยสิเอาไว้ลุ่มแน่เนาะ ถ้าเอาไว้เทิงแบบนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็สิเวลาเพิ่นเทศน์ก็สิหาของตัวเองบ่เห็น หายากอีก หลงกันอีกเนาะ เวลาเพิ่นสูตรแล้ว สูตรขวัญข้าวแล้วเรียบร้อยกะ สาววาสนากะสิได้แบบว่า เอาเมือไว้เล้าไว้หยังเป็นสิริมงคลนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นที่ว่าสิริมงคลก็เอาถอกไว้เล้าคืนคือเก่า ตัวส่วนนี้เนาะ อันนี้เนาะ แล้วก็ยอดกล้วยยอดอ้อยก็เอาเมือไว้เล้าค้ำคูณเนาะ ก็ให้พระเพิ่นได้สูตรได้หยังก่อน ใช่ปะ บางคนก็เอาขึ้นไว้เทิงแบบนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือว่าข้าวที่คนมามุงวานนี่ก็ถือว่าหลายๆ พอสมควรเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ หนูเนาะ แม่นเบิดนะ สวดขึ้นมาฮอดพุ้นเนาะ ก็คนกำลังหลั่งขึ้นหลั่งลงมาเนาะ ตอนนี้ก็มาตักบาตรตอนเช้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันหลังจากเพิ่นทำพิธีสูตรขวัญข้าวแล้ว แล้วก็ได้ตักบาตรตักหยังเลยเนาะ ก็ถ้าเบิ่งบรรยากาศสวยๆ งามๆ คนลงมาก็สิหลายอยู่ดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คนกำลังเริ่มมาเนาะนี่เนาะ คนก็นั่งถ่าแบบนี้ไปแล้ว เพิ่นก็สิย่างเดินไปใส่บาตรตักบาตรเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หมอลำเรื่องเมื่อคืนนี่ก็ท้าวแจ้งเลยเนาะ เมื่อคืนนี่เพิ่นเล่นจนแจ้ง เพิ่นเก็บฮ้านเวทีแล้วตอนนี้เนาะ เก็บแล้ว เพิ่นก็ยังนอนแหละเนาะ เพิ่นไปนอนเบิดคืน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือแบบว่าเพิ่นนั่งรอเนาะ นั่งรอถ้าคนมาเต็มเบิดแถวนี้เนาะ อ้อมศาลาเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ้อมศาลาแล้วก็แบบพระเพิ่นก็สิเดินเวียนไปแบบนี้เนาะ ก็สิวนไปแบบนี้ ก็ย่างวน ชาวบ้านก็สิใส่ตามที่เพิ่นใส่ ก็มีข้าวสารอาหาร มีข้าวต้มขนมแบบเครื่องแห้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีแต่เครื่องแห้งเนาะ มีขนมขยังข้าวต้มหยังหั้นแหละ ทางนั้นก็เป็นบ่าวเตียงเพิ่นถ่ายทำสอบถามชาวบ้านว่าคนหมอลำเรื่องม่วนบ่เมื่อคืนนี้เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็สอบถามเบิ่งว่าถ้าผู้เฒ่าเพิ่นมาอีกปีหน้าปีในก็สิได้มีอีกแบบนี้เนาะ คือขนมที่สาววาสนาซื้อมาใส่บาตรเนาะ บ่ฮู้ว่าสิพอหรือบ่เนาะ เพราะว่าหลายหลายพระเพิ่นน่ะเนาะ ก็พอ ก็คือน่าสิพออยู่ดอก ก็ใส่ซื้อเป็นซบเลยเนาะ ขนมกันเนาะ ป้า พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะ ฝากเพิ่นก็บ่มีอยู่ 30 บาทหรือ 30 ปลายบาทเพิ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้ว่าก็หลายพอสมควรเนาะ ก็หลายบ้านหลายเมือง ก็สามารถจัดแจงมาก็หลายพอสมควร เครื่องใส่บาตรกันเนาะ เพิ่นกำลังใส่เดินมาทางนี้ เพิ่นก็ใส่เป็นแถวมาเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นกำลังมาเนาะน่ะเนาะ เพิ่นกำลังมา พระหลายพวก
โอ้ อยู่ใส่นะ
เด้อ มาทำบุญกับสาววาสนาเด้อนี่เนาะ เครื่องใส่บาตรสาววาสนาก็เต็มอึ้นนี่เนาะ เพราะว่าก็บ่ฮู้ว่าสิพอ น่าสิพออยู่ดอกเนาะ ขนมแบบกะสิ้นบ่ใหญ่ปานใดเนาะ เพิ่นสิมาฮอดน่ะเนาะ เจียมใส่ก่อนเนาะ สาววาสบ่ได้เอาขาค้ำกล้องมามื้อนี้เนาะ ก็เลยขอใส่ทำบุญก่อนเนาะ สิได้ปิด สิได้แบบโจะไว้ก่อนเนาะ
ผู้ใดครับ มาแล้ว ก็ทักศาลาของธรรมเด้อ เพราะว่าช่วยรักษาอย่างหมาขึ้นมาฉันก่อน บ่
ก็ถ่ายไปทางนี้ก็สิย่อแสงแน่เนาะ เพราะว่าตะเว็นออกทางนี้พี่น้องเอ้ย
ท่านผู้ใดใส่แล้ว ก็ขึ้นมาทางศาลาของธรรมเด้อ เฮาเกิดเนาะ เบิ่งผ้าขาวนี่ล่ะ ย่างหมาเพิ่นขึ้นฉันก่อนครูบาเนาะ
มาแล้วเนาะ สาววาสนาก็สิใส่ก่อนเนาะวันนี้เนาะ
เรามาถ่ายได้ไหม เราไปดู
เอาพอได้ ได้สองอัน
เดี๋ยวนะ
กัน สาววาสนากะข้าวติ๊บหนึ่งกะเกลี้ยงเนาะ เบิด ขนมกะเบิด พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะได้เงินกะแตกมากะหลายอยู่พอสมควร กะบ่พอ เพราะว่าพระหลายเนาะ กะ
พอดีเบิดเลย วันนี้เราของ
กะจั่วน้อยกะหลายเนาะ สาววาดกะซื้อขนมมาซุบหนึ่งกะให้พี่น้องในแจกกันหลายคนเนาะ โดยแจกกันให้พี่ให้น้องใน ซุบกะหลายเติบพอสมควร อีกอย่างหนึ่งสาววาดกะเหลือบ่พอ กะจั่วน้อยนิดๆ หน่อยๆ เกือบพอเนาะ แต่กะบ่ฮู้ว่าเท่าไหร่ กะบ่ถืกแบบนี้เนาะ ก็เลยได้ มีอยู่ 40 ปลายบาทนี่แหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าคิดว่า 30 บาทบ่แม่นเนาะ ก็หลายพอสมควร 40 บาทนี่แหละ สาววาดว่าคำบ่กลัวเนาะ เพิ่นก็บ่ได้ประกาศก็ได้บ่ฮู้ ເພິ່ນກໍໃສ່ກະໂງມາແບບນີ້ເລີຍເນາະ ໂງມາແຖວນີ້ກໍເສັດ ບາດນີ້ເສັດສິ້ນໃນການໃສ່ບາດ ແລ້ວເພິ່ນກໍຊິທຳພິທີສູດຂວັນເຂົ້າ ກໍສວຍເຕີບພໍສົມຄວນ ເທົ່າໃດຈັ່ງຊິແລ້ວເນາະ. ຕອນນີ້ກຳລັງທຳພິທີຢູ່ເນາະ ສູດຂວັນເຂົ້າຢູ່ຕອນນີ້ເນາະ.
ກໍໃຫ້ມາຈາມານີ້ ວັນນີ້ຂວັນເຈົ້າຢູ່ບົນຟ້າ ພູມີປະຕູ ຂອງຈຸດແກ້ວປ່າດົງ ກໍໃຫ້ມາຈາມານີ້ ວັນນີ້ໃຫ້ເຈົ້າອຸ່ນກັນມາ ເໝືອນດັ່ງກ້ວຍຈູນຈຸດພື້ນ ເໝືອນດັ່ງກ້ວຍໂມນໃຫ້ເຈົ້າໄຫຼລົງມາຢ່າໄດ້ຂາດ ເໝືອນດັ່ງນ້ຳພັດລົງນ້ຳແຜ່ນກໍວັນ ວ່າເຈົ້າມາຈາກປາກມັນຕົວກໍແດງ ໃຫ້ເຈົ້າມາຈາກປາກເປັນແທ່ງຕົວເປັນອາ ກະເດີອາດຈະຫຼົງແທງ ຄັນລາວແດງຮັກກະວ່າຂວັນເຈົ້າຢ່າຕົກໃຈເດີນາງເດີ ອຸດາເປັນໂຖງ ຕົ້ນພະລາກຕົ້ນອ້ອຍ.
ສິ້ນສຸດແລ້ວພິທີເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ບັດນີ້ເພິ່ນກໍສູດ ເພິ່ນສູດແລ້ວແຫຼະເນາະ ບັດນີ້ເນາະ. ສາວວາດກໍຢູ່ຈົນເພິ່ນສູດແລ້ວເນາະ ສູດແລ້ວນີ້ກໍເກືອບ 11 ໂມງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປ້າເນາະ ໃຊ້ເວລານານພໍສົມຄວນ 11 ໂມງຈັ່ງແລ້ວເນາະ. ຄົນທີ່ເພິ່ນສູດເນາະ ຄືເປັນສາລະວັດເພິ່ນສູດ ແຕ່ບໍ່ແມ່ນຜູ້ສູດເນາະ.
ໝໍພານສູດກັນຮູ້ໆເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຮູ້ບໍ່ເຫັນ ບໍ່ເຫັນແຕ່ຫົວ ເພາະວ່າເຂົ້າມັນຖ້ວມ ໝໍພານເນາະ ພີ່ນ້ອງເຮົາເນາະ ມັນແຕ່ຫົວນີ້ລະເນາະ ມັນເປັນເລື່ອງສາມເລື່ອງທີ່ສຸດກໍບໍ່
ນີ້ກໍແລ້ວສິ້ນສຸດກັນລົງໄປເອົາຕະກ້າເນາະ ສາວວາດກໍຊິເອົາຕະກ້າຂອງສາວວາສະໜາວາງໄວ້ຢູ່ເມັນໆດອກເນາະ. ສາວວາດກໍໄດ້ຖ່າຍທຳບັນຍາກາດແບບ 10 ໂມງແລ້ວເນາະ ຈົນສິ້ນສຸດໃນວັນນີ້ເນາະ. ທຳບຸນກັນແລ້ວກໍເອົາຂວັນເມືອໄວ້ເລົ້າໄວ້ແຄເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພິ່ນກໍກຳລັງເຂົ້າເອົາເນາະ ຄົນກຳລັງຊິເຂົ້າເອົາໄວ້ໃນກໍເອົາຢູ່ໃນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສາວວາສະໜາກໍຊິຂໍໂຕລ່ຳລາກ່ອນເນາະ ບັດນີ້ເນາະ ຊິເຂົ້າໄປເອົາອັນກະຕ່າສາວວາສະໜາກ່ອນເນາະ. ຂໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນ FC ສາວວາສະໜາຫຼາຍເນາະ ທີ່ຕິດຕາມຮັບຊົມຊ່ອງສາວວາສະໜາມາໂດຍຕະຫຼອດມາ. ສາວວາກໍຊິຂໍລ່ຳລາ ຂໍໂຕກັບບ້ານກ່ອນເນາະ. ມື້ນີ້ກໍຄືຊິອີ່ມອົກອີ່ມໃຈ ອີ່ມບຸນນຳກັນແຫຼະເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ສາວວາເນາະ. ໂອເຄ ສາວວາຊິລ່ຳລາໄປພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນເນາະ. ຖ້າສາວວາສະໜາເວົ້າຜິດພາດປະການໃດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳພີ່ນຳນ້ອງໄວ້ໝ່ອງນີ້ເນາະ. ຊິໄດ້ກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີ.